เลดิต่อยขวาเอาไปขวาโอ้ยนับแล้วเมาแล้วเมาแล้วเมาแล้ว
นับแต้มหลอกระชมนับแค่นี้อย่างเดียวนะนับหมัดได้อย่างเดียวพอหมัดได้หมัดไอ้เคาน์เตอร์อะไอ้ยงชุนเฉินนับเองโอเคป่ะ
675 อะไรนะครับ
เดี๋ยวออกมาเท่าไหร่เดี๋ยวเฉินบอกให้นะเดี๋ยววิ่งมาบอกให้โอเคป่ะเดี๋ยววิ่งมาบอกให้เดี๋ยววิ่งมาบอกให้ว่าใครลบเท่าไหร่
เสื้อเขียว
โอเคนะจะได้ง่ายหน่อยจะได้ง่ายหน่อย
ต้องขอบพระคุณเหมือนเดิมนะครับผมมีต้องบอกเลยว่าถ้าไม่มี
ผู้หญิงครับบาง
3A นะครับผมนะ 3A นะครับผมสำคัญครับขาดไม่ได้เลยทางด้านของ 3A นะครับผมทางด้านของสปอนเซอร์ใหญ่นะครับผมสปอนเซอร์หลักของสนามเวทีวอตซิตี้นะครับแล้วก็ต้องรายการช่องทีวีชื่อว่า วอตซิตี้เหมือนกันนะครับผมอย่าลืมครับนะถ้าไม่มี 3A วันนี้ Attack All Round ไม่เกิดแน่นอนนะครับผมแล้วก็ไม่สามารถทำให้มีรายการนี้ได้นะครับผมเนาะ
มาสุดๆกรรมการสุดยอดดีดี
ขอบคุณจริงนะครับผมสำหรับใครที่ยังดูทางบ้านอยู่นะต้องไปซื้อแว่นกันด้วยนะครับผม แว่นอะไรแว่นอะไรนะเฮีย
ออฟตุ๊ดออฟตุ๊ด
แว่นออฟตัดนะครับผมไปหาซื้อกันได้นะครับผมเนาะซึ่งไม่รู้ผมอ่านผิดหรือเปล่าหรือว่าพี่แกเขาอ่านผิดนะครับเนาะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกแล้วนะครับออฟตัดนะครับไปหาซื้อกันได้
ต่อไปเรียกเลยครับเรียกเลยต่อไปลีโอลีโอโซลีโอโซ
คู่ต่อไปครับลีโอโซ มา
เจอกับลีลิกสวอนครับ
ลีลิกสวอน นะผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับนะครับมาเข้ามาเลยนะครับผม นะ
ได้ครับได้
มีทางบ้าน
สาวชูป้ายหน่อยสาวชูป้ายลืมขึ้นเปล่าสาวชูป้าย
ระหว่างเราโฆษณาครับมีทางด้านของ
ทุกเม็ดเลยนะ
ขอบคุณชุดชั้นในตาหลินปิ้งนะครับผมเขียดของแท้เขียดยายและนอนขังไงอะไรไม่รู้นะครับผมจำไม่ได้แล้ว ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวข้ามต่อไปครับต้องขอบพระคุณนะครับผมกากหมูยายน้อยนะครับผมให้น้อยสมชื่อนะครับ แน่ ชื่อยายน้อยพอนี่ให้น้อยอีกนะครับ โอ้ย ทุกวันนี้เศรษฐกิจก็แทบจะไม่ดีอยู่แล้วนะครับยิ่งไปทำร้ายประชาชนอีกโอ้ยไม่ได้เลยอาการหนักนะครับ
เลลิกครับ
ชื่ออะไรนะครับ
เลลิกเลลิกครับ
เลลิก
ใช่ใช่
อย่างนี้ต้องบอกนะว่า <laughs> นักพากย์นี่ต้องได้สักแสนแล้วครับวันนี้ต้องบอกก่อนนะครับผม
ได้นักพากย์เดี๋ยวมีอาชีพเพิ่มพากย์ดีอย่างนี้เดี๋ยวอาชีพเพิ่ม
เพิ่มเรื่องหน่อยได้ไหมครับ
มาแล้วมาแล้ว
ทำไปเดี๋ยวอาชีพเพิ่มให้
มาแล้วครับมาแล้วครับอย่างนี้ต้องขอบพระคุณนะครับผมสปอนเซอร์หลักจาก เฮีย
ว่าไง
เฮีย เฮียชื่ออะไรนะครับ
อ๋อชื่อเฉินครับ
อ๋อนะครับผมต้องขอบพระคุณสปอนเซอร์หลักจากเฮียเฉินนะครับผมนะ
โทษนะครับตะกู้ฮิวไหมตะกู้ฮิวไหม
โปรโมเตอร์
โอเค
โปรโมเตอร์จาก
หลงจัดการเลย
เรียกอะไร675ครับ
นะต้องขอบพระคุณอย่างมากจริงนะครับผมสำหรับวันนี้
บังไม่อยู่
ครับมาละมาละ
อ่ะเตรียมตัวครับคุณผู้ชมครับเตรียมตัวนะครับผมแฟนหมัดแฟนมวยที่กำลังดูอยู่ทางทีวีช่องบอสซิตี้นะครับ
เกมกีฬานะครับไม่โกรธกันนะเกมกีฬานะ
5,000 กว่าคนแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับ
รู้แพ้รู้ชนะนะครับทั้งคู่นะ
นะครับเหมือนเดิมครับผมแพ้เป็นพระชนะเป็นเจ้าอาวาส
แน่นอน
โอเคครับ
อ้าวคู่ต่อไปครับผมทางด้านของลีโอและก็ซอ
พะโลเสื้อดำ5,000ค่ะ
ได้ครับ
โอ้ยวงนอกเขาแทงกันแล้วนะครับใครอยากแทงเดินไปมุมนู้นเลยนะฮะ
ใครชื่อลีโอนะครับ คนไหนลีโอครับคนไหนลีโอ
อย่าเพิ่งนะครับแล้วคนไหนลีโอชี้นิ้วหน่อย
ผม
โอเคลีโอเสื้อเหลืองครับแล้วก็เสื้อดำไอ้นี่เสื้อดำลีลิก
ฮัลโหลเท่าไหร่ครับฮัลโหลเท่าไหร่
ลีลิกเสื้อดำครับ
ลีลิก
5,000เสื้อดำ
ใช่
5,000โอเคครับเสื้อดำ
เลครับเล
ลีลิกเสื้อดำโอเค
เลลิก
อ๋อเลลิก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 
นี่แทงกับใครเหรอ
นะครับเลลิกนะครับเลลิกเสื้อดำครับเลลิกเสื้อดำ
ชุดขาวเลยครับเนี่ยที่อยู่ขวามือเนี่ย
พร้อมแล้วเริ่มเลยครับพร้อมแล้วเริ่มเลย ไม่ช้าอีกหลายคู่
พร้อมแล้วนะครับผมโอ้โหนี่มีกี่คู่ครับเนี่ย
เขาจะแทงครับ
อีก
แทงมาเลยครับแทงมาเลยครับแทงมาเลยครับ
เอาประมาณ5,000ครับ
เยอะอยู่ครับอีกประมาณ6 6 หรือ5
6หรือ5
ประมาณ
5 ถึง 6 คู่นะครับผมสำหรับผู้ชมนะครับผมอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับผู้ชมครับเพราะว่าตอนนี้รายการของเรากำลัง on air อยู่นะครับบนเรื่องของโบซิตี้นะฮะเนาะทางด้านของซ้ายมือครับ
ชื่ออะไรนะ
กางเกงสีเขียวมีนามว่า ลีโอนะครับลีโอนะครับผมกางเกงสีเขียวรองเท้าสีแดงนะครับส่วนขวามือครับกางเกงสีดำนะครับผมมีนามว่าเลลิกนะครับผมใส่เสื้อสีดำกางเกงสีดำนะครับผม พร้อมแล้ว
จ่ายเลยครับจ่ายเลย
ไป
เอาเว้ยเลลิกเอาเว้ย
เปิดมาต่อยขวาตามครับว่าถีบเลยครับแม่เป็นการตัดกันดีๆนะผมบนคู่นี้จะมาเหมือนเดือดครับ อารมณ์ตอนนี้เหมือนรถถังจะเสกสรรครับตอนนี้
ไว้เลลิกไว้เลลิก
ขวาตามขวาตามแล้วขวาคู่ครับ ยังไงครับสืบเท้าเข้ามาครับผมใกล้ออกมาเรื่อยๆนะครับต่อยขวา เลลิกต่อยขวาเอาไปครับโอ้ยนับแล้วเมาแล้วเมาแล้วเมาแล้วฟันยางหลุดแล้วครับแล้วฟันยางหลุดแล้วโอ้ยลีโอครับลีโอไหวไหมฟันยางหลุดแล้วนะลีโอ นะครับ โอ้โหต่อยขวาไปนะคุณลีโอต่อยขวาสองที
ลีโอเลยลีโอ
เดินสืบเท้าเข้ามาครับต่อยขวาโอ้โหแล้วมาขัดขวาแล้วนะของเลลิก เอาแล้วครับยังไงยังไงยังไงมาแล้วใกล้แล้วใกล้เขาแล้วนะครับใกล้ประตูครับใกล้จะออกแล้วครับประตู
แรกก็มันเลยว่ะ
ต่อยขวา ต่อยขวาโอ้โห
คู่นี้ไม่ต่อยใจกันมวย
โอ้โห ต้องบอกว่าคู่นี้ว่าเดือดมากครับคุณสมิงขาวครับ
โอ้โหแม่งต่อยเอาใจกันมวยเว้ย
โอ้ยไม่สนเลยครับผมรอบนี้บูอย่างเดียวเขียวลูกพ่อ
โอ้ยเอาเลย
ขวาของเลลิกนะครับผม
เอาแล้ว
เดียวยังไม่ได้ซ้ายต่อ
น็อกว่ะ
มองเลยว่าทางด้านของเลลิกนะครับผมได้รับชัยชนะไปและยังชนะน็อกด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
6-1-1ครับ
ใช่
เฮ้ย
เอา
ถือว่าคะแนนดีนะคะแนนดี
ผมได้
ชนะน็อกครับผม ลีโอไปด้านของลีโอครับที่ทำการพ่ายน็อกไปนะครับผมเนาะเดี๋ยวเตรียมตัวคู่ต่อไปได้เลยนะครับผม เป็นกำลังใจกับผู้ชนะแล้วก็เป็นกำลังใจกับผู้แพ้ด้วย
ไม่เหนื่อยเดี๋ยวผมเรียกให้ผมเรียกให้
ฮัลโหลอะไร
ต่อไปโทนี่เวนเจอปีเตอร์ครับลงมาเลย
ยัง
โทนี่เวนพบกับปีเตอร์ครับผม
99ใช่ปะ
โอ้
ลงมาเลยครับโทนี่เวนเจอปีเตอร์ครับ
โอ้สปอนเซอร์
ตามชื่อดักแชทนะครับลงมาเลยครับไม่โกรธกันนะ
สปอนเซอร์เข้าใหม่แล้วครับคุณผู้ชมครับเฮียเฉินครับเฮียเฉินสปอนเซอร์เข้าใหม่ครับขอบคุณฟันยางตา 3A นะครับผมนะ
บางเลย
ฟันยางใส่ดีนะผมใส่นุ่มนะครับต่อยไปแล้วฟันยางไม่หลุดนะครับผมเนาะนะครับต้องขอบคุณสปอนเซอร์อีกทีนะครับผมสำหรับ 3AA นะครับผม Attack All เรา
นะ
เอาทุกอย่าง
อย่าลืมครับน้ำปลาหวานนะน้ำปลาหวาน
อยู่เป็นไว้
น้ำพริกปลาหวานนะครับผมบินค่าไฟ
ทั้งคู่ต้องรักษาไหมครับปีเตอร์กับโทนี่ต้องรักษาไหมเอ่ย
ไม่ครับ
รักษา48
ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับแน่นหนาทั่วเวทีจริงนะครับผมตอนนี้ถ้านับเป็นคนได้นี่ต้องบอกเลยว่านับไม่ถ้วน
เฮ้ยหมอได้ยังหมอได้ยัง
แต่ถ้าเกิดว่านับดีๆแล้วเนี่ยถ้าตั้งใจดีๆนี่เนี่ยจะไม่ถึง50ครับ
20,000
ใช่
โอเค
รักษายังครับรักษายังทั้งคู่รักษายัง
ต้องบอกว่า
ลงโทนี่
ไอ้โทนี่รักษายังครับ
48ขอได้หน่อย
รับแทงอยู่นะครับใครอยากแทงลงมาข้างล่างเลยนะครับ
เฮียเฉินครับเฮียเฉินเฮียเฉิน
ครับผม
คนที่แตกเมื่อกี้เขาชื่ออะไรนะครับ
ลีโอครับลีโอลีโอ
ตอนนี้ว่าจาก169ครับผมโรงพยาบาลศูนย์นะครับ
ไอ้บุญหลงมือสามคนสลบด้วยเวน
เขาบอกว่าลีโอตอนนี้ต้องเย็บประมาณ45เข็มครับ
สนุก
โอเคเกมกีฬานะครับจบในเกมนะเกมกีฬานะ
ได้ครับผมได้เดี๋ยวผมบอก
โอเคโอเคได้เลยครับผม
พี่เฉินครับสรุปคือลีโอเมื่อกี้เข้าโรงพยาบาลไปแล้วเย็บ45เข็มครับ
เรียบร้อยครับโอ้โหแตกยับเลยดีกว่าแต่ตัดสินไม่มีจ่ายนะ
ไม่จ่ายครับรอบนี้ไม่มีจ่ายแอตซินครับ
แต่ตัดสินไม่จ่ายแอตสินไม่มีจ่ายแล้วงานนี้เจ็บตัวเองล้วน
ๆเพราะตอนนี้
กูลงมึง
แอตซินไม่ได้เข้าครับตอนนี้นะครับ
นักพากย์ครับพร้อมแล้วเริ่มเลยครับจะได้ไม่ช้าเดี๋ยวเหนื่อย
พร้อมแล้วนะครับผมโทนี่นะครับทางด้านของฝั่งขวานะครับผมเหมือนมีนามว่าโทนี่นะครับเนาะซ้ายมือครับ
ที่ไหนหน้ากากเพนกวินโทนี่นะครับ
เพนกวินชื่อว่าโทนี่นะครับผมซ้ายมือครับชื่ออะไรครับ
ปีเตอร์ครับปีเตอร์
ปีเตอร์นะครับผมปีเตอร์นะครับพร้อมแล้ว
ตอนนี้ครับ
ยกที่หนึ่งสักครู่
ครับครับ
เฮ้ยพี่บอกพวกมึงสองคนนะเว้ยสู้เว้ยไม่หมดก็เหลือน้อยเว้ยเฮีย
เฮ้ยโทนี่แล้วโทนี่20,000เลยนะเว้ย
มา
ไวครับไวหน่อยครับไวหน่อยครับอย่าเพิ่งเล่นโดนตับกันครับรบกวนด้วย
ครับ
เริ่มครับนักพากย์เริ่มเลยครับ
ยกที่หนึ่ง
เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยขอมันเว้ย
การของปีเตอร์ครับยังไงครับแม่
เปลี่ยนทันปะบัง
ไม่ได้ไปทันแล้วครับ
ไม่เอาแล้วเหรอไม่เอายัง
ต้องบอกเลยว่าโทนี่นะครับ
แล้ว
ตั้งการรออย่างเดียวครับน้องของโทนี่ไม่เชิงนี่แล้วหุงซ้ายต่อยขวาตามแม่ดูครับดูจากท่าทางครับผมโอ้โหนกเพนกวินครับแม่คองเงียงแล้วครับนกเพนกวิน อุกซ้ายต่อยขวาตามไปนะครับยังไงครับแม่เล็งอย่างเดียวครับเล็งอย่างเดียว
ปีเตอร์อะไรดิวะไอปีเตอร์
โอ้ย
13
นะครับยังไงครับทางด้านของปีเตอร์นะครับผมมีการโยกหลอกช้ำยุดกับช้ำกว่าโอ้โห เริ่มต่อยตามขวาตามยกขวาตามไป ฮุกซ้ายฮุกซ้ายต่อยขวาตามต่อยขวาตาม ฮุกซ้ายต่อยขวาตาม มาแล้วครับเราเริ่มดันผลักออกจังหวะไปโอ้ ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะอย่างนี้ปีเตอร์ไม่ได้นะครับผมนะ รู้แพ้รู้ชนะรู้ภัยนะครับผมต้องใจเย็นนิดนึงนะครับเนาะ นะครับฮุกซ้ายต่อยขวานั้นของโทนี่นะครับผมแม่ดูจากโทนี่ครับนะรู้สึกว่าเล็งอย่างเดียวครับตอนนี้
แม่งหนักอยู่แม่งหนักอยู่
ใจเย็นโทนี่เรานำอยู่เรานำอยู่ใจเย็น
เฮ้ยโทนี่ใจเย็นแน่
แม่ดูสังเกตจากปากเพนกวินครับตอนนี้เหมือนปากเพนกวินจะแหว่งแล้วครับ ปากล่างของเพนกวินเริ่มขาดแล้วครับ โอ้ย โอ้ยเพนกวินหน้าขาวๆเริ่มมีเลือดออกแล้วครับแม่ หน้ากากของปีเตอร์ก็เช่นกันนะครับตอนนี้เลือดไหลเต็มผ้าแล้วครับโอ้
เหลือครึ่งเหลือ30 วิ
เชิง
ซ้ายขวาโอ้ย ไม่ได้นะครับผมไม่ได้นะอย่างนี้
ฟ้อง
ลบหนึ่งนะลบหนึ่งนะปีเตอร์
ต้องขอบพระคุณนะครับผมสลับกระจับตาออฟตัสนะครับผมโดนหมัดไม่เป็นไรแต่ว่าโดนไข่นี่มีจุกนะครับ ฮุกซ้ายเราต่อยขวาตามครับคุณผู้ชมครับ
เหลือ20 วิครับ20 วิ
โอ้ยซ้ายขวา
ได้อย่างชุนนะครับลบสองนะ
ขวาตามอีกหนึ่ง
เอาเด้เอาเด้
ขวาขวาตามอีกหนึ่งแล้วก็โทนี่ โทนี่ต่อยขวา ฮุกซ้ายต่อยขวาโทนี่
สวย
5 วิครับ
ต่อยขวา แย่ครับละหาลายศัตรูหรือเปล่างี้
โทนี่เอา
ต่อยขวาตาม
ได้หน่อยน้องพี่ได้
โอ้ยโยกซ้าย
หมดเวลา
โยกซ้าย
หมดเวลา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 
นะครับยกก่อนครับยกก่อนครับ
เฮ้ยลบแต้มปีเตอร์2นะครับลบแต้มปีเตอร์2ด้วยผมไปเมื่อกี้ลบแต้มด้วยลบแต้มด้วยใครรับปีเตอร์ลบแต้มด้วยนะครับลบ2นะ
นะครับเดี๋ยวรอฟังผลคะแนนค่าต่อไปนะครับผม นะครับ
บอกคะแนนก่อนนะครับบอกคะแนนก่อนว่าสมมติเราส่งมา43กับ44แล้วก็บอกกันเลยว่าตอนนี้คะแนนจบ43 44แล้วค่อยบอกว่าใครได้เท่าไหร่
โอเคครับผม
ข้างล่างหน่อยเมื่อกี้มันล็อกที่ชม
ชมยืนข้างล่างหน่อย
ครับตอนนี้รอคะแนนสักครู่หนึ่งนะครับผมเนื่องจากว่าคะแนนกำลัง ประมวลผมอยู่นะครับ คะแนนบอกมาว่านะครับ นี่เฮียคะแนนนี่ดูยากนะครับรบกวน ขออีกทีนะขออีกที มาละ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 นะครับคะแนนมาแล้วนะขออภัยครับ ตอนนี้ครับคะแนนนะครับจุ๊มครับแม่สูสีไหมนี่ต้องบอกเลยว่าอาจจะมีห่างเหินกันนิดนึงนะครับผมแต่พยายามเดินดีๆครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดีไม่ห่างเหินนะครับ ตอนนี้ครับคะแนนนะครับผมอยู่ที่30 ต่อ 49ครับ มารอลุ้นว่าคะแนนนะครับผมจะอยู่ที่ใครจะเป็นผู้ชนะแล้วก็รับชัยชนะไปนะครับผม คนที่ได้30คะแนนเป็นทางด้านของ ปีเตอร์นะครับปีเตอร์นะครับผมและผู้ชนะในวันนี้ครับครับทางด้านของโทนี่นะครับผมได้รับไปคะแนนโนด49คะแนน
นะครับ
นะครับ
รวยแล้วเว้ย
ก็เป็น ยินดีให้กับผู้ชนะนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจกับผู้แพ้ด้วยละกันนะครับผมเนาะ นะครับแพ้เป็นพระชนะไม่เคยมีนะครับ
เฮ้ยต่อไปครับไม่เสียเวลาเลยเชฟเว่งครับเชฟเว่ง
ต่อเดี๋ยวนะครับ
พี่ให้เงินไปด้วยนะ5,000กระเป๋า
เชฟเว่งกับฮาดิสครับเชฟเว่งกับฮาดิสลงมาเลยครับไม่ช้าครับไวหน่อยไวหน่อยอีกหลายคู่ครับ
อ๋อ เนี่ยครับผมคู่ต่อไปครับคู่ที่18แล้วครับแม่ต้องบอกว่าวันนี้มาไกลแล้วนะครับผม
ไอ้หมอคนหลังเล่นไปเท่าไหร่ครับ
เริ่มมาหลายคู่แล้ว
มาตรงผมเลย
ไกลเข้าไกลเข้าแล้วครับอย่างนี้ ต้องบอกเลยว่าแม่คนภาคมีคนเดียวด้วยนะ ต้องขอบพระคุณนะครับผมสปอนเซอร์หลายอย่างก็เข้ามาเยอะเหลือเกินเข้ามาของสปอนเซอร์
น้ำ1,000
นะเข้าไม่หยุดไม่หย่อนจริงนะครับผม
โคตรเอาอะนะเฮ้ยใช่หรอ
ขอบพระคุณนะครับผมสำหรับ3A เหมือนเดิมนะแล้วก็
ไม่เป็นไรค่ะ
มัน HRDIS อะครับ HRDIS อะ
นะครับผมทางด้านของ
ชื่อใครครับ HRDIS รบกวนหน่อย HRDIS อ๋อฮาดิสโอเคฮาดิสโอเค
นะครับผมต้องขอบคุณนะครับผมทางด้านของ Toyota Isuzu D-Max นะครับวันนี้ที่เข้ามาร่วมทำเป็นสปอนเซอร์ด้วยนะครับผมเนาะขอบคุณอย่างมากจริงนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมถ้าเกิดว่ามีรถแล้วอย่าลืมเช็คสภาพแบตเตอรี่ของผู้ชมทุกๆคันด้วยนะครับเนาะเนื่องจากว่ารถนี้ก็เป็นรถของเรานะครับผมส่วนตัวเราก็ใช้เองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็พยายามนะครับผม หมั่นรักษานะครับดูแลสุขภาพเรื่องรถด้วยนะครับผมเนาะรถนี่เรื่องสำคัญนะครับผู้ชมครับนะระหว่างลา
ชื่ออะไรชื่ออะไรนะน้องชื่ออะไรนะ
นักพากย์นะครับ นักพากย์นะครับเนี่ย
มีค่าเหนื่อยเปล่า448
โอเคครับคู่ต่อไปไม่ช้านะครับอะไรนะ หน้ากากชื่ออะไรนะครับปกติหน้ากากชื่ออะไรเอ่ย
ฮาดิสครับ
ฮาดิสโอเคหน้ากากฮาดิสนะครับส่วนฝั่งผ้าปิดปากแดงก็คือเว่งนะครับเว่ง
พูดดำใช่ไหมพูดดำใช่ไหม
ไอ้มักกะเวานี่นะครับแม่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะครับผมมีสปอนเซอร์
ฮาดิสกับเว่งครับฮาดิสกับเว่ง
ล้มอยู่แล้ว
นะครับผมมีฮาดิสกับเว่งนะครับ
รู้เรื่อง
คุณหมอผมก็ได้ข่าวว่าได้
6,000ได้
ฮาดิสกับเว่ง
5,000นะหวัง
เรียกค่าเหนื่อยนิดหน่อยเหรอ
มีค่าเหนื่อยไหมคุณหมอ
ฮาดิสใส่เสื้อสีอะไรครับฮาดิสยกมือ
ฮาดิสใส่เสื้อฮาดิสใส่หน้ากากครับคนนี้
ฮาดิสใส่หน้ากาก
กางเกงขาวฮาดิสกางเกงขาว
ฮาดิสใส่หน้ากากกางเกงขาว
ครับผม
ครับ
เราชื่ออะไรนะเชฟชื่ออะไรนะเชฟชื่ออะไรนะ
เว่งครับเว่ง
เว่งนะโอเค
เว่งนะครับเว่ง
อีกคนนึงอ่ะ
เว่งใส่หมวกขาวนะครับ
448ครับ
เรียกอะไรเราเรียกอะไรเรียกอะไร
174ครับ
โอเคนะครับผม
อ๋อสรุป
ต้องขอบพระคุณนะครับผมต้มยำไก่แซ่บร้านยายนงนะครับผมรสชาติขมเพราะผสมกัญชานะครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ว่าไง
แม่กินทีนี่มีหงายนะครับคุณผู้ชมครับนะเพราะมันขมนะครับผม
กินทีเริ่มเลย
ว่าลอยแน่นะครับผมนะ ต้องขอบพระคุณนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมสำหรับสปอนเซอร์นะครับนะแล้วก็น้ำโค้กด้วยนะครับผมนะทุกหยดซ่าโซดาสิงห์นะครับ คู่ต่อไปครับคุณผู้ชมครับ
ทันไหม
แทงทันครับ
เอาคนมีหมวก 3,000 ค่ะ
เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
ฮาดิสนะผมฮาดิสใส่หน้ากากครับซ้ายมือนะผมนั่นของขวามือคุณเบ่งหมวกสีขาวนะถ้าพร้อมแล้วไป
ไปครับไปครับไปยกที่หนึ่ง นะครับผม
โอ้ยบอกอยู่เว้ย
ยกเดียวครับของดีมียกเดียว ฮาดิสยังไงครับฮาดิสโดนต่อยหลังหนึ่งทีโดนถีบขวาหนึ่งทีตาม
โอเคครับ
แล้วยังไงครับศอกกระทุ้งซ้ายไปทางด้านของเวง
อุ้ยเอาใจแฟนมวยแบบคู่นี้
อุ้ย แม่ถีบกระทุ้ยท้องครับคุณผู้ชมครับแล้วโยกซ้ายแล้วหุกซ้ายต่อยขวาตามไป นะครับผม
คนที่ใส่หมวกชื่อเวงเหรออ๋อใช่
นะครับ ยังไงครับตอนนี้ยังถือว่าสูสีอยู่ครับทางด้านของบังนะครับผมไว้ขออภัยครับนะของคุณเหวงนะครับแล้วก็ฮาดิสนะครับ ฮาดิสเริ่มรู้สึกจะเมาแล้วครับทางด้านของฮาดิสนะครับคนใส่หน้ากากนะครับ ไม่รู้ว่าเมื่อกี้เขาไปเข้าไลน์แล้วเขาไปเล่นคุกกี้รันมาหรือเปล่านะครับผมเขาถึงใส่หน้ากากคุกกี้มานะครับ โอ้โหแล้วไงครับถีบครับถีบเล่นแล้วครับตอนนี้ถีบกันไม่ว่าเล่นแล้วครับไม่ต้องใช้แล้วครับหมัด นะครับแม่ แลกกันครับเอาแลกเอาครับเอาใครเข้าก็จับก่อนได้คะแนนเยอะสุดครับตอนนี้ นะ ฮุกซ้ายเราต่อยขวาไปต่อยขวาตามขวาตามอีกทีหนึ่งขวาและขวา ไหลถีบครับครับมาถีบหน้าท้องนะครับผมมาโอ้โห เล่นถีบอย่างเดียวครับไม่สนแล้วครับกูจะถีบอย่างเดียวถีบอย่างเดียวถีบอย่างเดียว
ถีบอย่างเดียวนาทีเอาเรียบร้อย
เป็นทางด้านของคุณเวงนะคุณเวงนะครับผมหมวกสีขาวนะแต่รับชัยชนะน็อกหน่อยไปนะครับผมขอบพระคุณอย่างมากจริงนะครับผมนะ
มาต่อถามมาเลยครับใครชนะ
แม่ต้องบอกเลยว่า
78 3,000ค่ะ
นะประเด็นมันนี่มาแล้ว
คุณสมจิตนะครับผมเป็นไงบ้างครับกับอาการมวยตอนนี้นะครับ
นักพากย์วันนี้เราเอาแค่พวกคู่แรกก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวผมว่าคู่นี้ค่อยรอบอีกรอบนึงเดี๋ยวนักพากย์เหนื่อย
พี่เฉิน
อ๋อพักใช่ไหมครับ
คนคะแนนก็ปวดตาแล้วเนี่ยพี่เฉิน
ได้ก็เดี๋ยววันนี้เอาแค่รอบแรกก่อนรอบแรกเดี๋ยวประมาณ4คู่หมดนะครับ
โอนให้นะ
ครับ
แล้วรอบสองนี่กี่โมงครับนี่
ก็หลังพรุ่งนี้เลย
โอเคครับผมได้
พรุ่งนี้เลยครับจะได้ไม่เหนื่อยจะได้ไม่เหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อยเกินนักพากย์เหนื่อยเกินคนนับก็เหนื่อย เดี๋ยวนักพากย์คนนับเหนื่อย
ได้ครับ
เดี๋ยววันนี้ให้ค่าจ้างวันนี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้อีก
ครับผม เหนื่อยกว่า
ต่อยเลย
เหนื่อยกว่าคนนับคะแนนก็นักพากย์อย่างไรครับแม่
ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมหาคนมาพากย์คู่
7 ถึง 8 คู่นะครับผม
แต่ได้งานอีกเยอะนะพากย์ดีเดี๋ยวมีงานให้อีกเยอะเลยไม่ต้องห่วง
ปาดขอบคุณครับผมนะ ต้องขอบคุณนะครับผมสำหรับอาเฉินนะครับผมที่ทำการเข้ามาร่วมจ้างนะครับผมทางด้านของมักกะเบาเราซื้อคน
ต่อไปครับอานะเข้าผัดครับลงเลยครับว่องไวด้วยครับ
เอาเฮียนี่ไม่จบอีกเหรอ
ยังครับเหลืออีก2คู่ตามคู่จบแล้วครับตามคู่จบแล้ว
โอเคครับผม
เฮียโทรมานะมาแล้ว
ตามคู่ครับจบแล้วจบแล้ว
ขุนเข่าและน้ำใจนะครับเมื่อกี้
174ครับ
นะครับ นะแล้วก็อย่าลืมนะครับผมนะ
พี่เฉินไม่พักแล้วครับพี่
อย่าลืมครับอย่าลืมนะครับผม meeting What City นะครับผมเดือนเมษายนนะครับอย่าลืมมากดติดตามมาด้วยนะครับผมนะ ใช่ไหมเฮียเฉิน
เที่ยวมึงไหว
ใช่ ขอบคุณเห็ดครับขอบคุณเห็ดทัฟเฟิลจากคอน้องแซมด้วยครับบอก
ขอบพระคุณเห็ดทัฟเฟิลจากคอน้องแซมนะครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับนะ
มันพูดวะ
นะผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับแม่ต้องบอกเลยว่า
โอเคครับ
ชื่ออะไรนะเฮีย
ดำเมี่ยมปาดได้และผมดีของน้องแซมขอบคุณด้วย
ดำเมี่ยมปากได้และขมดีนะครับต้องขอบพระคุณนะครับจากน้องแซม
ฮานะสรุปต่อยเหรอ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ สปอนเซอร์เยอะจริงๆนะ
ฮานะต่อยใครอ่ะ
ต่อยกับข้าวผัด
อ่ะนะเข้าบัตรครับมาเดี๋ยวไม่ช้าเดี๋ยวเริ่มเลยครับคนนับเดี๋ยววันนี้เอาตั้งสองคู่เดี๋ยวพอแล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ ไปเลยครับผมเช็คชื่อตามดักแชทนะผมบอกก่อนอยากรู้ว่ามีชื่อตัวเองหรือเปล่าเช็คในดักแชทเลยครับเพราะว่าผมถ่ายรูปไว้นะ
ปาด
เฮ้ยเดี๋ยว เพิ่งนะอย่าเพิ่งนะผมนิดนึงขอนิดนึง คนชื่อหวังจิกเกามาโชว์นี่คนไหนนะ
คนนี้ครับ
บัง
อ๋อคนไหนเพิ่งนะคนไหนนี่เหรอที่ชี้นิ้วอยู่นี่ใช่ไหม
ไม่ไอเสื้อแดงเนี่ยไอเสื้อแดง
โทษทีบิดคู่เข้ามาเจอโฮปขอโทษทีผมข้ามไปขอโทษทีขอประทานภัย
หมอครับเลข99
นะครับผม เอาแล้วทีมงานผมไปไหนหมดแล้วครับ แม่
หวังเจอฮานะครับหวังเจอฮานะครับขึ้นเลยครับ
กล้องผมไม่ผมไปหมดครับทีมงาน
เลข99
บังเมื่อกี้บังให้เกินมา2,900อ่ะ
อ๋อใช่เหรอ
ใช่ใช่กระเป๋าเบอร์อะไร
กระเป๋า450ครับ ตัวทีจ่ายเยอะไปหน่อย
เฮียครับเกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ
ตาลาย
ทีมงานมือกล้องตากล้องผมหายหมดเลยครับ
คณะพันคณะ
ขาหมอขาไม่
หมอเลข99ครับ
ขาโมงขาไม่หายหมดเลยครับ
ขาโมงขาไม่ไป
ไม่กระแทก5,000
นี่ไม่ไหวเหนื่อยแต่โอ้แล้วก็เหนื่อยหมดเหนื่อย
หายแล้ว
แต่วันนี้อีกคราวนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาต่อดีกว่าเดี๋ยวเหนื่อยพักก่อน
โอเคครับเฮียโอเคครับเฮีย
อันนี้หมด
วันนี้คู่สุดท้ายของวันนี้นะครับคู่สุดท้ายแล้วของวันนี้นะ
คู่สุดท้ายวันนี้ครับคุณผู้ชมครับผมโอ้
คู่สุดท้ายของวันนี้นะครับที่เหลือเดี๋ยวพรุ่งนี้มาชกต่อพรุ่งนี้นะครับ
โอเคครับ450
นี่ได้แล้วนะ
450ครับ
โอเคครับเฮีย
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอารับแทงไม่เอา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ประมาณตั้งแต่2 ทุ่มเป็นต้นไปผมจะเริ่มตามหาไอ้นี่แล้ว
โอเคครับโอเคเฮ้ยวันนี้เสื้อดำเราบวกเยอะนะ
เดี๋ยวกูออกให้
ดำเราบวกเยอะนะวันนี้ เราบวกเยอะนะเนี่ย ว่าไง
พรุ่งนี้2 ทุ่มนะครับอย่าลืมนะฮะเรามีนัดกันนะฮะพรุ่งนี้
2 ทุ่มนะครับ
ลูกเจี๊ยบ ใครครับลูกเจี๊ยบ
ไอเข้าประเทศไม่ได้ถือว่าซวยไปนะฮะ
คุณผู้ชมครับ
สิทธิ์นะครับ
คุณผู้ชมครับโคตรเหนื่อยอ่ะ
วันนี้คู่สุดท้ายนะฮะ
ไม่เอาไม่รับ
วันนี้คู่ท้ายแล้วชมวันนี้คู่ท้ายแล้วไม่เราอยากแต่ละคู่ชนะแล้วก็เข้ารอบเขียนจดไว้อยู่ ชนะเข้ารอบ
นะครับผมนะครับเนาะก็ต้องขอบพระคุณนะครับผมสำหรับ มิตรเทียมประกันภัยบริการอย่างแย่ดูแลอย่างไพร่ใส่ใจอย่างหมาแต่ราคาอย่างแพงนะครับผมต้องขอบพระคุณอย่างมากที่สำหรับมิตรเทียมประกันภัยนะครับ
ได้ครับ450ครับฮานะท่านถ้าหลานชนะ ลุงจะให้เต็ม
จริงเหรอ
ใช่
โอเคไอ้หวัง
นะครับผม
เขาหัวกันแล้วว่ะเขาหัวกันแล้วว่ะ
มึงเรียกกูทำไม
ก็ขอบคุณอย่างมากจริง
ไม่หลบไหมใส่กับกูเลย
ตรงนี้ครับเพราะว่าไม่ต้องบอกว่าเป็นคู่สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ
ใส่กันมาเลยดิว
ต้องขอขอบคุณนะครับผมไปยังโต๊ะปิยบุตรที่กุญแจแดงนะครับผมตีติดเป็นเรื่องแปลกตีแหกเป็นเรื่องปกตินะครับผมขอบพระคุณครับนะสำหรับตู้กุญแจแดงนะครับผมที่ตียังไงก็ไม่เคยติดสักทีนะครับผมขอบคุณครับนะสำหรับสปอนเซอร์นะครับผมเนาะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะครับมวยนี่ต้องบอกเลยว่าเดือดจริง ๆ นะครับมันทุกคู่
โอเคคู่นี้มาครับเตรียมตัวเลยครับนักพากย์เตรียมตัวปล่อยเลยเดี๋ยวนักพากย์เหนื่อยพอแล้ววันนี้เหนื่อยแล้ว
โอเคครับเฮีย
ไฟครับเดี๋ยวเริ่มเลย
ไฟไม่มาใช่ไหมครับนี่
ไปมาแล้วดิมายัง
มาแล้ว
มาแล้วนักพากย์ไม่เห็นไฟเหรอ
อ๋อผมเข้าโทรศัพท์ไม่ได้ผมขอโทษ เดี๋ยวคู่แรกนี่คู่ต่อไปคู่สุดท้ายนี่ชื่ออะไรครับนี่
คู่นี้ ฮานะครับผม ฮานะ พบกับ หวังครับผมฮานะพบกับหวังครับ
ฮานะพบกับอาหวังนะครับผมฮานะทางด้านของซ้ายมือเป็นผู้หญิงนะครับเป็นกุลสตรีนะครับผม ขวามือทางด้านของ คุณหวังนะคุณหวังนะครับทางด้านของ ผู้ชายใส่เสื้อสีแดงนะครับผม ทรงผมสีม่วงนะครับมาซึ่งบอกว่าวันนี้เป็นคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้แล้วนะครับครับใครที่กำลังเดินทางอยู่นะครับผมหรือว่ากำลังรับชมอยู่นะครับผมเนาะหรือว่ากำลังรับชมนอกสถานที่นะครับผมก็ต้อง กลับบ้านนะครับก็ขอให้กลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับผมมีโชคมีลาภนะครับคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับผมสมหวัง
โอ้ยพอแล้วเดี๋ยวก็เหนื่อยตายหาพอดี
นักมวยขาแข็ง
สังขยายาวสุดนักมวยขาแข็งหมดแล้วเลยก็เหนื่อยพอดีเอาเลยเราไปเลย
งั้นได้ว่ายกที่หนึ่งครับไป ไปแล้วครับ ปีมวยหายหรือเปล่าครับเฮีย
ปีมวยหลับแล้วคนเป่าปีหลับหมดแล้วเอ้ยเอา-1ครับฮานะ-1นะจดอยู่
ฮานะยังไงฮานะกับหวังครับผมหวังฮุกซ้ายแต่ขวาแล้วโยกหลบได้อยู่ต่อยขวาตามไป เริ่มยับเข้ามาใกล้ครับเสือเท้าเข้ามาใกล้ได้ผมต่อยขวาไปแล้วงังเย็บขวาของฮานะ ฮานะฮุกซ้ายต่อยขวาตามไป เริ่มสืบเท้าเข้ามาครับครับ ยังไงครับแม่ต้องบอกเลยว่าคู่นี้ตียากนะครับผมนะไม่มีใครกล้าออกนะครับแล้วฮุกซ้ายต่อยขวานะของหวัง ยังไงลอยอีกรอบนึงครับเบิ้ลสองไป นะครับเริ่มถีบกระจับหน้าไปครับครับทางด้านของกระจับผู้หญิงไปนะครับทางด้านของฮานะ ต่อยขวาไปครับผมยังไงครับฮานะอย่างนี้ ต้องเล่นเหลี่ยมได้สำเร็จแล้วต่อยขวาไปแล้วเรียบร้อยครับ
ฮานะ-2ครับฮานะ-2จดให้อยู่ฮานะ-2คนนับแต้มนับไปไม่ต้องลบนะ
นะครับผมตามต่อไปครับตามต่อไปทางด้านของหวังนะผมฮุกซ้ายต่อยขวาตาม
กูบอกให้แทงกูไม่มีใครแทงกูเลย
ฮุกซ้ายต่อยขวาตามอีกหนึ่งทีขวาตาม ขวายาว
เรื่องการเงิน
ซ้ายขวา
มีปัญหากูไม่สน
ขวายาว ซ้ายขวายาว ว่ายังไงหวังฮานะ
กูไม่สน
ฮานะยังไงฮานะ
หักหมด
แม่นะครับ ต้องบอกเลยว่าเกมนี้นะผม ต้องบอกเลยว่าเกมนี้นะครับทางด้านของฮานะเนี่ยครับผม
ฮานะเมาหมัดแล้วตอนนี้ฮานะเมาหมัดแล้ว
ไม่ไหวแล้วฮานะนะครับ นี่ต้องบอกแล้วว่าการต่อยมวยนะครับผมฮานะต้องบอกเลยวันหลังนะครับมาไฟหน้านะครับผมอย่าลืมถอดกระเป๋าด้วยนะครับเนื่องจากว่ามันหนักนะครับ
ต่อยหน่อยก็ได้เพื่อนกูให้มึงต่อยหน่อยนิดนึงเอาโอเคไหมเอาต่อย
ยังไงครับนะมีการต่อมีการลองให้คุณผู้ชมครับ
โอ้ต่อด้วยต่อด้วย
กูไม่ได้ต่อย
ขวาตามไปคุณผู้ชมครับ
30 วิครับเหลือแค่30 วิครับผม
ต่อยหน้าให้
30 วิครับเล่นลบหนึ่งครับผม
กูอยากแต้มลบอ่ะ
ไอ้ขวาครับยังไงเราแยกขวา
ลบหนึ่งลบหนึ่งลบหนึ่งเท่าลบสองลบสี่
มาแล้วครับยังไงครับ
หวังลบ
ขวาตามขวาสิงตามแล้วยกซ้าย
แต้มผมเยอะผมไม่สนแต้มผมเยอะ
หวังลบสามมานะลบสี่
โอ้โหเรียบร้อยครับเป็นของ
แต้มผมเยอะผมไม่สน
แต้มไม่มีผลจริงๆครับสำหรับหวังใช้ได้ยอด
ต้องบอกเลยว่านะครับผม
คำนวณแต้ม
ลูกโปรโมเตอร์นะครับลูกโปรโมเตอร์นะครับตอนนี้ทำการสิ้นใจไปนะหรือว่าน็อกไปนะครับเนาะถือว่าทางด้านของฮานะนะครับแพ้น็อกทางด้านของคุณหวังไปนะครับผม
โอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เท่านี้ก่อนนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวมารับชมกันต่อที่นักพากย์เหนื่อยแล้วเดี๋ยวรบกวนขอทุกคนอยู่ไหมเอ่ย รบกวนขอเสียงให้นักพากย์แล้วก็คนนับคะแนนสักหน่อยครับผมที่วันนี้ขอบคุณมากครับคุณนักพากย์ด้วยครับผม ขอบคุณครับสุดยอดสุดยอดสุดยอด
Thank you
การนี้จะไม่มันเลยครับได้มีนักพากย์ด้วยมีคนนับแต้มสุดยอดจริงและนักมวยทุกคนด้วยขอบคุณมากครับผม เกมกีฬานะครับออกไปไม่โกรธกันนะเกมกีฬานะฮะออกไปไม่โกรธกัน
ขอบใจอย่างเดียวไม่มีเงินให้นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีนัดกันที่นี่ฮะ
แพ้เป็นพระชนะเป็นเจ้าอาวาส
เดี๋ยวเพิ่งครับคนนับแต้มกับนักพากย์มาหาผมก่อนครับคนนับแต้มกับนักพากย์ครับ
เชฟ
ครับ
เราถือป้ายอะค่ะต้องไปหาหรือเปล่า
ก็ใครที่กำลังเดินทางอยู่ครับยมครับเหมือนเดิมนะครับผม
ได้จ้าได้
ขอให้เดินทางปลอดภัยมีโชคมีลาภนะครับผมสมหวังตามปรารถนาทุกประการด้วยเถิดนะครับผมสำหรับวันนี้รายการบอสซิตี้ก็ต้องขอจากลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับนะ
นะครับเป่าอะไรฮะเป่าอะไรฮะ
394ครับเนี่ย
คนสองไฟได้เงินไหมเฮีย
เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอีก ได้รับเพิ่มอีกครับเด็กถือป้าย5,000นะเป่าอะไรครับ
กระเป๋า78ครับ อันนี้ไม่มีติปหรอ เสน่หามีไหม
เสน่หาเดี๋ยวเฉินให้ตั้งหาก
เนี่ยเด็กเขาดักตีนักชกอ่ะ
โอเคไหมครับ
เด็กสองไฟไม่ได้
ฮัลโหลพรุ่งนี้คณะด้วยนะ
ได้
ชมกับหลอมาเลยครับ
ถือป้าย
ได้
สี่ครับ
ได้เยอะเหมือนกันนะ20,000นี่นะครับ ได้เยอะเหมือนกันแต่ว่าการตีตู้มัน100,000
น่าสงสาร
ไม่เอาต้องเอา15,000ต้องเอาติดไว้
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ รักเลย
ไปพักเสียงก่อน
ไหนๆก็มา
เดี๋ยวพรุ่งนี้เหนื่อย
ครับผมโอ้เฮียไหนๆก็นะผมขอกอดหน่อยครับ
ได้ครับได้
ปาด
แต่พี่เฉินตัวเหม็นนะระวังนะ
ผมตัวเหม็นผมไม่ค่อยอาบน้ำนะ
โอ้โหถ้าเฮียเหม็นสภาพผมคงไม่เหลืออะไรแล้วครับ เปลี่ยนไปหนึ่งผมหาไม่เจอ
ระวังสูตรของเพื่อนนะ
สวัสดีครับเฮียขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับผมโชคดีครับโชคดีโชคดีนี่ shake hand shake hand shake hand นี่ มา
อย่าโหอย่าโห
enter มา enter มา enter มา
โอ้กดผิด
enter มา enter มา enter มา
มาใหม่เฮียมาใหม่ ปาดหล่อโพดหล่อโพด
ยินดีที่รู้จักครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
ได้ครับเฮียได้ครับ
ไปพักเสียงพักเสียงเตรียมเสียงพรุ่งนี้เจอกัน
ไปเฮียวันนี้ครับมา ออกมากอดกันก่อนโอ้
ยย้ายเลยเจอกัน
กอดก่อนกอดก่อน
ไปเดี๋ยว
ต่อยให้ผมนะแต่ถ้ากอดผู้หญิงไม่ได้นะ
หรอค่าเข้าทั้งหมดเท่าไหร่กินได้ไหมพี่ดิ
เข้าเหรอ
ชนมือได้ชนมือได้
เอาในตัวก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวในบัญชีต้องไอ้นี่
ชนมือ
ได้
ได้ครับ
กดให้ผมหน่อยกดให้ผมหน่อย
449น้องชาย
ไฟเมืองดับโอ้
ตัวไปก่อน
เออพอแล้วครับเนี่ยเอาที่จำได้พอ
โอเคโอเค
เชแฮน
ไป
yes no okay
รถจอดไหน
let's go ปั๊มปั๊ม
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่เฮียคำมาติดต่อคำมาติดต่อกันคำมาต่อกันได้
โอเคโอเคโอเค
มีอะไรเงี้ยแหม
ปั่นจักรยานกลับไปเลยไป
เอ้ยเดี๋ยวนักพากย์เบอร์อะไร
เฮ้ยเอาเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่
เจ๊
เป็นไรไม่เป็นไรลูกชายไม่เป็นไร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 
เฮียฟังผมเฮียผมไม่ได้ขอนะเจ๊เขาขอมาเองนะ
อย่าคิดมากอย่าคิดมาก
โอเคสองใจ
เดี๋ยวครับแล้วทำไม
เอกซัด
แล้วทำไมอาเฉินใช้โทรศัพท์ได้อะ
เบอร์อะไรครับเบอร์อะไรเบอร์อะไรเบอร์อะไรเราเบอร์อะไรนะ
ไปมาแล้ว
ผม8 80184ครับ80184
เฮ้ยไอ้ซัน
ในเฮียลองโทรเช็คดู
กลับเว้ยอาเฉินต้องไปส่งสาว
ลองโทรเช็คดูครับ
ใช่เหรอ
เออไป
80
สวัสดีครับสวัสดี
ผมปั่นจักรยานกลับก็ได้
ฮัลโหลครับเฮีย
ผมนะเบอร์ผมเบอร์ผมนะเบอร์ผมนะ
โอเคครับผม
โอเคครับ
ไม่
เป็นไรกลับเลยเดี๋ยว
สวัสดีครับ
กลับได้
เฉิน
สวัสดี
อะไรนะ
เอ้าชิบหายแล้ว
ได้ไหม
โทรศัพท์ได้เบอร์อาเฉินเลยครับคุณผู้ชมครับ
เจอกันหนุ่มยาว
มาไงเราเนี่ยมาดูเหมือนกันเหรอ
Everything you know is in your mind.